เวลามีป้ายประกาศเตือนต่างๆ
ค่ะ
อยากจะให้ทำตาม เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่เราอาจจะไม่รู้ว่าตรงนั้นอันตรายมากน้อยแค่ไหน หรือเราก็เป็นคนในพื้นที่แหละผ่านบ่อยๆ แต่ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าน้ำมันเยอะค่ะ คุณผู้ชมก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้แบบชายคนนี้นะคะ
ค่ะ
อายุ หกสิบสาม ปี ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาจริงๆมีป้ายเตือนนะ แต่รู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นอะไรนะขี่ผ่านไปได้แหละ เท่านั้นแหละค่ะ คุณผู้ชมโดนน้ำซัดไปทั้งรถทั้งคนเลยค่ะ
กำลังเกี่ยวขึ้นเอ้ยพี่น้องไอ้นี่กัน ต่อโต้น้ำทิมครับเนี่ยครับกำลังจะออกขึ้นครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยครับ สลิงตกน้ำ
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูต้องกระโดดลงไปช่วยกันแบบนี้ดีนะคะ
ขึ้นเอ้ยพี่น้องไอ้นี่กัน
ที่มีคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยลงไปพยายามไปช่วยกันหลายคนเลยทีเดียวค่ะ คนที่ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์นะคะเขามีการกระโดดลงไปเพื่อช่วยนายใจเพชรอายุ หกสิบสาม ปีแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง พยายามที่จะข้ามฝายน้ำล้นคลองไผ่นะคะที่ตำบลโอโลอำเภอเมืองชัยภูมิ แต่ปรากฏว่าโดนน้ำพัดไปทั้งรถทั้งคนอย่างที่บอกนี่ที่พยายามช่วยกันนี่เป็นชั่วโมงนะคะ กว่าจะช่วยขึ้นมาได้ สุดท้ายนี่ยังดีที่ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย แต่ว่าคนที่กระโดดลงไปช่วยนี่สิอันนี้เราต้องแบบว่าดูดสีนิดนึงได้รับบาดเจ็บที่หัวแม่เท้าด้านขวานะคะ
ครับ
เพราะว่าตอนที่รีบลงไปเนี่ยใต้น้ำมันมีเศษแก้วแตกอยู่
ค่ะ
ก็น่าจะไปโดนบาดเอาใช่ค่ะ
บาดเข้า
ต้องเย็บไปถึงสามเข็มเลยนะคะ พลเมืองดีของเราชื่อว่านายพวงพล ทีนี้ไปถามคุณลุง คุณลุงทำไมถึงจะข้ามไปฝั่งนู้นจะทำอะไร คุณลุงคุณใจเพชรเนี่ยนะคะ ที่เป็นผู้ประสบเหตุเนี่ยบอกว่าก็จะขี่รถออกจากบ้านมานี่แหละ อยากจะไปถอนเงินช่วยเหลือชาวนาที่เขาจะให้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ย แต่ทีนี้พอมาถึงตรงจุดนี้เนี่ย จริงๆลุงก็เห็นแหละว่ามันมีป้ายเตือนว่าให้ขี่รถออกไปด้านข้าง แต่ก็ดูๆแล้วมันน่าจะไปได้อยู่แหละ
อืม
ก็เลยอะ ตัดสินใจข้ามไปละกันนะคะ แต่จังหวะที่ไปอยู่ตรงกลางฝายน้ำล้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชม เครื่องยนต์มันดับค่ะ
อ้าว
พอเครื่องดับเท่านั้นแหละก็ต้องใช้แรงมนุษย์เนาะ
ครับ
แล้วคุณลุงก็หกสิบสามแล้วอะ
อา
เนี่ยพยายามจะดันรถไป แต่ คุณดูสิน้ำมันไหลผ่านตลอดแบบนั้นอะมันลื่น
มีตะไคร่มีอะไรงี้เกาะนะ
ใช เออ ก็เลยสรุปไปไม่ถึงอีกฝั่งหนึ่งค่ะ โดนพัดตกน้ำเลย เพราะนั้นเพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาฝากเตือนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนต่างหมู่บ้านแล้วจะมาข้ามฝายน้ำล้นช่วงนี้เนี่ย กระแสน้ำมันเชี่ยวนะคะ เผลอๆบางจุดเนี่ยมีน้ำวนด้วยยิ่งอันตรายใหญ่เลย ห้ามเด็ดขาด ถ้าสมมติว่ามันมีป้ายเตือนอะไรต่างๆเนี่ย คือถ้ากะด้วยสายตาเราอาจจะไม่รู้ว่าน้ำมันจะแรงหรือพื้นมันจะลื่น ก็น้ำมันไม่ได้เยอะนี่ตรงจังหวะที่จะข้ามอ่ะ
ใช่แล้วเราไม่เห็นใต้น้ำไงว่าจริงๆแล้วเป็นไง
อืม
แต่เนี่ยเนี่ยพอไปดูใกล้ๆแล้วเริ่มเห็นนะ มันมีตะไคร่เกาะ
เออ
พอคุณลุงลงไปเข็นมันก็เลยแบบแพรดไปด้วยกันเลย
ใช่ เออ อ่ะ อันตรายนะคะ เอาลองฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ก็เลยอยากจะฝากเตือนเนาะครับอ่าทั้งพี่น้องตำบลหนองกันไทยปังที่สัญจรเส้นนี้เนาะยังมันยังข้ามไม่ได้มันยังมีถนนเส้นนี้ออกอ้อมไปได้ครับนะครับอยากให้ระมัดระวังซอยกัน
เออ ก็จริง ๆเข้าใจอะนะครับว่ามันก็เร็วดีสะดวกดีหรือว่าเราก็เดินทางแล้วมันรู้สึกว่า
อืม ค่ะ อืม
เอ้ย น่าจะโอเคแหละ แต่เขาบอกเนี้ยมีทางอ้อมข้าง
ใช่
เสียเวลาสักหน่อยแต่ปลอดภัยขึ้นเยอะ